สวัสดีจ้า วันนี้พาเดินชมในหมู่บ้านวันอากาศดีๆ ไปดูบ้านช่องเขาว่าแตกต่างกับบ้านเมืองเรายังไง เออ นี่จ้ะบ้าน บ้านเขามิดชิดมาก เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
โอ้มองเห็นโบสถ์ด้วย โรงเรียน โรงเรียนในหมู่บ้าน ร้านค้าในหมู่บ้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆในหมู่บ้าน เสียงระฆังบอกเวลาในหมู่บ้าน ถ้าบ้านเราก็เป็นเหมือนวัดอะเนาะ แต่แต่ฝรั่ง <laughs> เพื่อนบ้าน ทำสวน ดูบ้านช่องเขา ปลูกมิดชิดทึบไปหมดเลย วันนี้อากาศดีมากเลย ยี่สิบองศา สบายสบาย เดินเล่นในหมู่บ้านค่ะ สบายสบาย จะคบกันไป อารมณ์ดี อากาศดีสุดๆ มีแดด ตอนนี้แบบบ่าย ประมาณบ่าย บ่ายสองโมงกว่าๆ แดดดีมากเลย เดินเล่น ขึ้นเขาดีกว่าวันนี้ ไป ขึ้นเขาเที่ยว เดินเที่ยวในหมู่บ้านไม่ต้องไปไกลวันนี้ เออ อากาศสุดยอด อยู่บนเขายี่สิบองศา อ่า มองเห็นหมู่บ้านนู่น มองเห็นหมู่บ้านริบลิ่วมองเห็นทุ่งหญ้า เพราะอันนี้ขึ้นอยู่อยู่สูงอยู่สูงกว่าหมู่บ้าน ก็เลยถ่ายเห็นหมู่บ้านรอบๆ อากาศสว่างไสว ไม่มืดครึ้ม โน่นมีภูเขาสูงขึ้นไปอีก เดินไม่ไหวเดินได้แค่นี้ ต้นไม้เจอแสงแดดดีใจ เหมือนกับกำลังตื่น มีตุ่มๆขึ้นมาแล้ว ต้นไม้เพิ่งตื่น เจอหิมะเจออากาศเย็นหลับ ต้นไม้หลับสนิท เพิ่งจะตื่น ไปแล้ว โน่นเห็นภูเขาสูงๆ โอ้ ภูเขาภูเขา เดินชมในหมู่บ้านจ้า ดูบ้านเมืองเขา บ้านมิดชิดแตกต่างจากบ้านเราเนาะ เพราะว่าเมืองหนาว อันนี้ บ้านมิดชิดเลย โน่น อยู่สูงมองเห็นหมู่บ้านเลย มองจากที่สูง เดินลงจากเขาแล้วจ้า นี่ นี่ทางขึ้นเขาอีกอีกทางหนึ่ง ขึ้นมาที่สูง บนเขาก็เห็นหมู่บ้านทั้งหมดเลย พูนหมู่บ้านทั้งหมด เดินลงเขาจ้า เห็นมองเห็นทุ่งหญ้าสีเขียว ใกล้จะมืดแล้ว Quickly วิ่งออกกำลังกาย ออกกำลังกายจ้า ให้ดูวิวข้างทางไปด้วย ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าจ้า ทุ่งหญ้า